ไลฟ์หลุดเฉย ไลฟ์หลุดเฉยเลยว่ะ ปิดไฟ ไปปิดไฟ ไปปิดไฟ เราต้องแสดงความบริสุทธิ์ก่อน แสดง อ้าว ไม่ใช่ทางนี้นี่หว่า หลงห้อง หลงห้อง <laughs> หลงทาง หลงทาง อ้าว เออ
สีแดงแยกไปผม
ผมแยกทางกับสีส้มเมื่อกี้เลย
เดินเดิน เดินเลยมาเห็นศพพอดีผมเลยกด report
อืม
ก็แยกไปแป๊บเดียวครับหลังสีแดงแป๊บเดียวผมก็กด report เลย
แยแยกแยกแป๊บเดียวเลย ไม่กี่วิเลย
แยกแป๊บเดียว
ใช่ ใช่ครับ
แล้วศพอยู่ตรงไหน?
เออเดี๋ยวผมไม่ทันนี่แต่ตอนนี้เสร็จผมขอยกโน้ตบุ๊กขึ้นห้องก่อนนะ
แต่ผมเห็นสีดำมาเดินขึ้นมานะ
แล้ว
อืม
ไม่เห็น
เมื่อกี้
ก่อน
สีดำนะ
เจอศพที่ไหนฮะ เจอที่ไหน
ก่อนก่อนก่อนหน้านี้มีสีดำกับส
เจอข้างี
ฟ้าเดินมาด้วยกันน่ะ
เออ ใช่ผมเห็น
เดิน
แล้วศพอยู่ตรงไหนอะ?
อยู่ตรงนั้นแหละพี่
ข้างห้อง
อา
กวนเหรอ
พยาบาล
ฮะอะไรนะ
ข้างห้องพยาบาลครับอยู่
อืม
อยู่เป็นเป็นห้องห้องอะไรอ่ะ
ห้องห้องเล็กๆที่อยู่ข้างบนห้องเมดเบย์หรือเปล่าฮะห้องพยาบาลนะ
ไม่รู้ มันอยู่ห้องข้างบนห้องพยาบาล
อ๋อ
อ๋อไอไอไอห้องกลางๆตรงนั้นนะไอห้องตรงกลางอ่ะ
อ่าใช่พอพอเดินถ้าเดินออกมาจากห้องอืมอืมใช่ใช่
ที่อยู่อยู่ข้างบนห้องสแกนใช่ป่ะ
ไม่เคยไปเช็คนะ
ข้างบนห้องตะแกรงครับ
อ่าโอเคโอเค
ผมเห็นสีที่สีดำกับสีฟ้าใช่ไหมสวนมาใช่ไหมสีแดง
อืม ใช่ใช่เดินเดินเข้าเดิน
เห็นสวนมา
สีดำ
ฮะ
เข้าไปไอ้
สีดำก็เอา
เดี๋ยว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 
สีแดงกับสีฟ้า
เออแล้ว
เงินเดี๋ยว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 
เห็นสวนมา
เดี๋ยวต้องโหวตใคร?
ผมแค่ยิงข้อสงสัยเฉยๆนะ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้สีเมื่อกี้สีแดงก็ไปเจอศพคนเดียวเหมือนกัน และตอนนี้สีส้มก็ไปเจอศพคนเดียวอีกแล้วและสีส้มก็
อืม
อ่าเดี๋ยวนะ
บอกว่าสีแดงอยู่กับสีส้ม
ไอ้ทำไมคุณโยนอย่างไรคุณสีเหมือนผมมาบริสุทธิ์ผมบอกเลย
อืม
เฮ้ยเฮ้ยอยู่โหดเอ้ยอันนี้นั่นอะไรวะ
ผมสงสัยสีน้ำเงินแล้วสีน้ำเงิน
ยังเชื่อ
เออผมเริ่มสงสัยสีน้ำเงินว่ะ
มัน ผมนะ
อ้าว
เออ
เราโหวตไม่ทัน
แหมเล่นได้เล่นแล้ว ต้มต้มทั้งนั้นเลยนะ
เรียบร้อย เออ ยังไม่มีใครรู้ ไม่มีใครสงสัยใด ๆ ทั้งนั้น อืม ปิดไฟ ห้องปิดไฟ ห้องปิดไฟ อ้าว ยังไงวะ อ้าว เปิดไฟแล้วนี่หว่า เออ งง อ่า เรายังไม่ได้ฆ่าใครเลย ยังไม่ได้ฆ่าใครเลย เฮ้ย มันเดินกันยั้วเยี้ยจังวะ เดินยั้วเยี้ยกันอะ โอ้โฮ โอเค มันไม่ค่อยมีมุมอับเลยว่ะ ด่านนี้ไม่ค่อยมีมุมอับ เฮ้ย ในนี้ ในนี้ มีใครมาทำ quest ในนี้บ้างหรือไม่ ไม่มีเลย ไป ไป มาห้องนี้ อ้าว เดี๋ยวดูดิ ดูกล้อง ดูกล้อง อ๋อ นี่มันไม่ใช่กล้องนี่หว่า อันนี้มันคืออะไรเนี่ย บอกอะไรเนี่ย ไม่ใช่กล้อง โอเค ไป quest จะเสร็จกันแล้วอ่ะ เขาทำ quest จะเสร็จกันแล้วอ่ะ อืม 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 เอาไป ไป ไป เจ็ด สี่ ห้า สาม ศูนย์ อ้าว มีคนกดไปแล้วนี่ <laughs> อะไรกันวะเนี่ย กะจะฆ่า กะจะฆ่า ฆ่าไม่ได้อะ ฆ่าไม่ได้ โถ่เอ้ย โถ่เอ้ย <laughs> โถ่เอ้ย มีใครอยู่ มีใครอยู่แถวนี้ เฮ้ย เอา มันไม่ใช่นี่ หลงทาง หลงทาง เอา ไปปิดไฟ ใครปิดไฟ ใครปิดไฟ เอ้ย เจอ
อ้าว
สีดำ
อยู่กับใครบ้างครับ
เราเพิ่งออกมาจากไอ้ห้องที่มันเป็นทางยาวๆอ่ะ ห้องฆ่าเชื้อป่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อ๋อ
เออ
เฮ้ย
แล้วก็
งั้นผมโหวต
สี
สีดำ
เจอ
เหลือง
ไม่ต้องคิดเลยอ่ะ
สีดำ
สีเหลือง
สีแดงชัวร์
เพิ่งอยู่กับ
เดินออกไป
ผมกับสีเหลืองเมื่อกี้เองอ่ะ
สีสี ไม่ใช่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 สีเหลืองแน่นอนผมเดินไปที่หลังผมกลัวสีแดงแต่ก่อน
อืม
ใช่
หน้าผมออกมา
เออเออ
ปุ๊บสีแดงเดินออกมาผมถึงเดินก้าวเดินเข้าไปเพราะผมระแวงสีแดง
คือสีสีเหลืองอ่ะ
แต่มัน
เออ
สีเหลืองกับสีดำ
มันมีสีอะไร
สีแดง
มาอยู่กับ
เดิน
แน่นอน
ผมกับสีเหลืองเมื่อกี้
สวน
แล้วผมกับสีเหลืองอ่ะแยกออกมาไปเปิดไฟแป๊บเดียวอ่ะแล้ว
อืม
แหนกูยาย
อืม
ไม่
หายไปเลยอ่ะ
สีแดงใช่ไหม
ไม่ใช่ครับสีฟ้าเปิดไฟ
อื อืมใครที่สีแดง
จะเอาคำใบ้นะจะใช้สิทธิพิเศษไหมฮะใครจะใช้สิทธิพิเศษไหมฮะ
ไม่ ไม่ใช่
เฮ้ยไม่มีไม่มี
พิเศษอะไร
ผมว่าผมว่าผมว่าสีฟ้าไม่ใช่
สีฟ้าไม่ใช่
ผมว่าโอกาสสีน้ำเงินที่
ทำไม
ไปไปไป
สีน้ำเงิน
ใครจะเอาสิทธิพิเศษอะไรไหมฮะ
สีเหลืองฮะ
คนตาย
สีน้ำเงินอยู่
สีเหลือง
หุบปาก
ตรงไหน
คุณอยู่กับผมเมื่อกี้คุณคิดว่าใครฮะ
เพื่อน
ผมคิดว่าคุณแหละครับ
โอ้โห
นี่มันอย่างกันอย่างนี้ไม่
แล้ว
สีน้ำเงินใช่ไหม
เจอหรอก
ผมอยู่กับคุณแล้วก็สีดำเมื่อกี้แล้ว
อย่าใบ้อย่า
สีน้ำเงิน
ก็เดินมาด้วยกัน
ใบ้
ผม
แล้วสีดำสี
อย่า
ผม
สีดำ
ใบ้
โหวตสีน้ำเงิน
หายไปแป๊บเดียว แล้วผมก็เดินมากับคุณเนี่ยสีเหลือง
เพราะสีน้ำเงินซักเยอะผมโหวตสีน้ำเงิน
ผมแค่แสดงความคิดเห็นแบบ
ผมโหวตสีน้ำเงินสีน้ำเงินซักเยอะ
เขาข้อมูลเยอะไปหรือเปล่า
ช่วยเกมมันง่ายขึ้น
ทำไมมันเงินหลุดจังเลย
ให้ผม
เอาเอาสีอะไร
อ่ะ
อะไร
นะ
น้ำเงิน
นะ
น้ำเงินเหรอ
น้ำเงิน โหวตน้ำเงินแล้วโหวตแล้ว
เฮ้ยผมยังคิดว่าสีแดงอ่ะอาใครเชื่อผมโหวต
สีแดง
ถ้าตาหน้าตาหน้าตา
ผมเนี่ย
สี
เผลอๆแพ้ได้นะ
หน้าจะไม่ตายฟรีนายจะไม่ตายฟรีเอ้ยนายจะไม่
สี
เผลอๆแพ้ได้นะ
ตายฟรีตาหน้าตาหน้า
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
โหวตสีน้ำเงินอ่ะ
ตาหน้าตาหน้า
ไม่ตายตลอดแล้ว
แล้วทำไมถึงเป็นสี
โหวต
โหวตสี
แดงอ่ะ
สีอะไร
แดงแล้วจะชนะเชื่อผมสีแดงแล้วจะชนะ
สีแดงก็สงสัยสีสีแดงก็สงสัยไงแต่
สีแดงมากับดำเหรอ
สีแดง
แต่สีน้ำเงินมันซักซักซักแปลกๆโยนเป็น
ชัดเจนมาก
แต่ผมอยู่ห้องเกิดคนเดียวนะ
มั่วมั่ว
อ่ะ
ภารกิจผมหมดแล้วอะ
อ้าวเท่ากันวะ
เฮ้ยอะไรวะนี่
ก็ไม่รู้เห็นว่าสีแดงสีแดง
เกิดอะไรขึ้น ไอ้ยะแล้วมึงทำไมไม่บอกกูมึงจะโหลดอะไรไหนก่อน
เนี่ยมันเชื่อของคุณคุณสีเหลืองเนี่ยคุณสีเหลืองยังเชื่อผมอยู่อ่ะ
สงสัยสีแดงอ่ะ สีแดงเข้าไปก่อนกูอ่ะ
ไม่มีใครสงสัยเราเลย <laughs> เอ้าผิดห้องอีกแล้ว เอ้ยสีแดงน่ากลัว สีแดงน่ากลัวอ้าวห้องปิดไฟอยู่ตรงนี้ โอเค ทำอะไรกันอะ ในในในด่านนี้ไม่มีกล้องให้ดูเหรอ ด่านนี้ไม่มีกล้องให้ดู เดี๋ยวดู เออเหลือกี่คนวะเนี่ย อืมหนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ อ้าว อ้าว
ผมขอใช้สิทธิ์ครับ
มึงโหวตทำไมวะ
ผมว่า
ไม่มีใครตายเลย
ผมว่าสีแดงครับ
อ๋อ
ทำไม
แดงเอ้า
ทำไมถึงเป็นสีแดง
ทำไมอ่ะ
เพราะสีแดงก่อนหน้านั้นน่ะเขาเดินเขาเดินนำขึ้นขึ้นขึ้นไปก่อนผมครับก่อนที่คุณจะเข้าไปเจอศพห้องนั้นน่ะ แต่ถ้าเกิดเขาไม่ฆ่าผมเพราะว่าเขาติด cooldown หรือเปล่า เขาเดินสวนกับผมออกมา
อืม
แต่ผมอยู่ตรงนั้นตั้ง
อืม
เจอศพฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา
นานเลยนะ
เอาถ้าไม่ใช่สีแดงตาตาหน้าโหวตโหวตสีน้ำเงินได้ไหม
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวขอถามก่อนเจอเจอศพฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา
อ่ะ ศพไหนอ่ะ ศพอะไรวะ
ก่อนหน้านี้ที่เจออ่ะ
อ๋อสีดำอะเหรอ
ใช่ใช่
ใช่สีดำ
เจอตรงข้างหน้าเลย
ไปเจอตรงไหน
ตรงทาง
ข้างล่างออกมาจากห้องฆ่าเชื้อ
อ่ะออกมาจากห้องฆ่าเชื้อใช่ไหม
หรือว่าออก
ออกมา
อ่ะฮะ
มันมีทางเดินอะตรงทางเดินอะมันฝั่งอะไรวะ
แล้วก็ออกมาอีก อ่ะฮะทาง
ฝั่ง
นั่น
เดิน
ขวา
นั่นแหละสีแดงนั่นแหละ
อ่ะฮะทางเดิน
สีแดงนั่นแหละ
ฝั่งขวา
ชัวร์
สีแดง
ใช่
ทาง
เอาสีแดง
สี
ขวา
ก่อนได้ไหม
บอกแล้วว่าสีแดงตั้งแต่
แดงนะ
คุณปฏิเสธอะไรคุณ
เมื่อกี้
แล้ว
ปฏิเสธอะไรไหม
<chuckles> สีแดง
สีแดงปฏิเสธอะไรไหม
หืม
<chuckles> รู้เลย
ปฏิเสธอะไรไหม
ตอนเจอศพอยู่ตรงไหนนะฮะ
ตรงหน้าประตูอ่ะ
หน้าประตูฆ่าเชื้อ
ใช่
แต่ผมออกไปก่อนตั้งนานเลยนะ
อ๋อ
แล้วออกออกไป
คุณออกไปไหนคุณออกคุณออกไปไหนคุณออกทำ
ออกไปกับใครคุณไปไหนใช่คุณออกไปไหน
quest อะไรครับ
quest ผมเสร็จแล้ว
เออ
อ๋อทำ quest เสร็จแล้ว
เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอ อ่ะสรุป
แล้วผม แล้วผมเดินไปห้องเกิดอะไปอยู่ยืนตรงนั้นคนเดียวอะ
เหลือเหลือ quest ใครมั่งเนี่ยตอนนี้คุณเหลือเหลือเหลือ
คุณอย่าไปฟังเขา
quest ใครมั่ง
เราเหลือ
ตอนนี้เหลือ quest quest ใครมั่ง
เราเหลือประมาณสอง quest อะ
นี่ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวตามสีชมพู
เดิน
คุณหนี
อ่ะงั้น
เดินหลง
โอเคไหม
ไม่รอดแน่
เดี๋ยวเดินตามสีชมพู
ทาง
สีแดง
ก็จบแล้ว
เออ
เออเดี๋ยวโหวตสีแดงเล่นก่อน
เออจะมีใครเหลืออีกไหม เออ
อ่ะหัวสีแดง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวกุ๊กกุ๊กกูนะ
<chuckles>
<laughs>
เอาแล้ว สวย สวยแล้ว สวยแล้ว
พรุ่งนี้ไปอบจไปให้กล้องนี่ ด่าไปที่นี่กู
อืม
ปิดปิดไมค์ก่อนเพื่อน
ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กน้อยไม่ต้องร้องนะ เดี๋ยวพาไปว่ายน้ำ
สวยแล้ว <chuckles> เดินตาม
ไปด้วย
เดินตามเป็นขบวนเลย เดินตามเป็นขบวนเลย ทำยังไงดี กดระบบไฟก่อนแหละ หก เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง โอเค ไป อ้าว หลงทางอยู่เรื่อยไป
แม่ก็ เขียน
เรียบร้อย <chuckles> จะมีใครรู้เปล่าวะน่ามีใครรู้เปล่าวะน่า
อ๋ออ๋อ
อ้าวไหนบอกจะเดินตาม ไม่ดี ไม่ได้ยินเสียงใครอ่ะ ทำไงดี อืม ไม่ได้ยินน่ะ เอาโหวตใครก็ไม่ได้ อ๋อ ไม่ได้ยินเสียงใครเลยอ่ะ โอ้ยทำไมไม่ได้ยิน เถียงใครก็ไม่ได้ ไม่ได้ยินเสียง พูดอะไรกันวะ โอ้ย อะไรวะเนาะเมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงเลย เถียงใครไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ แย่มาก แย่มาก เถียงไม่ได้เลย เถียงใครไม่ได้เลย อืม เสียงเงียบไปหมดเลยนี่มัน มันเป็นอะไรวะ